หิวจัง หิวจังยาย ให้เข้าไปหน่อยสิ หิวเหลือเกินรอ
ใครฮะ ใครมาเคาะประตูเวลานี้ คนเขาจะหลับจะนอน
หลานน้อยนอนหรือยัง ขอเข้าไปอุ้มหลานหน่อย
บ้านนี้ไม่มีหลาน ไป ดึกดื่นแล้ว คนเขาจะนอน มารบกวนอะไรเวลานี้
ขออุ้มหลานหน่อย ขอเข้าไปอุ้มหลานหน่อยได้ไหม อยากเห็นหน้าชัดๆ ตอนขับรถผ่านที่บ้าน ยังเห็นหน้าไม่ชัด ขอเข้าไปอุ้มหลานหน่อย เปิดประตูให้หน่อย
ยาย ยายกลับไปนอนเถอะ มันดึกแล้วนะ คนเขานอนกันหมดแล้ว
แม่ ไม่เป็นไรไหมแม่
แม่จะเอาหลานเข้าห้อง พวกเอ็ง เฝ้าอยู่ตรงนี้นะ